เรื่องราวความรักระหว่างชายชายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนจีนยุคโบราณนะครับ เนื่องจากว่ามีบันทึกหลายบันทึกเลยนะครับ ได้แสดงถึงความรักระหว่างผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันนะครับ โดยบันทึกเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับฮ่องเต้เนาะเนื่องจากว่าฮ่องเต้เนี่ยเป็นเจ้าของประเทศ ดังนั้นการกระทำทุกอย่างของฮ่องเต้นั้นย่อมมีการบันทึกไว้ จึงไม่แปลกที่เรื่องราวของฮ่องเต้ที่โปรดปรานผู้ชายถึงถูกบันทึกไว้นะครับ โดยในยุคจีนโบราณเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ผิดวิสัยอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดขนาดนั้น เป็นเรื่องปกติทั่วไปของในสังคมก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะในยุคของราชวงศ์ฮั่นนะครับ มากกว่า 80% ของฮ่องเต้ก็จะมีชายคนโปรดของเขานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาก็จะ คบแต่ผู้ชายอย่างเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมีผู้ชายคนโปรดของตัวเอง แต่เขาก็แต่งงานกับผู้หญิงปกติ แล้วก็มีลูกปกตินะครับ โดยตามมุมมองของคนจีนโบราณเนี่ยก็คือตราบใดที่อยู่ยังมีลูกอยู่นะครับ ยังให้กำเนิดบุตรแต่ว่าสืบทอดตระกูลอยู่ ก็ไม่ผิดที่จะมีผู้ชายคนอื่น แต่ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า ในยุคจีนโบราณเขาสนับสนุนการเป็น คนรักเพศเดียวกันนะทีนี้เขาก็ไม่ได้สนับสนุน แค่เหมือนกับว่าปล่อยได้ปล่อยนะครับ ถ้ากว่าเขามีแฟนที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วมีลูกปกติก็จะไม่ว่าอะไร แต่ถ้ากว่าเขาสนใจแต่ผู้ชายอย่างเดียว โดยไม่สนใจผู้หญิงเลย หรือว่าไม่ให้กำเนิดแบบลูก ไม่สืบทอดตระกูล อันนี้เขาก็จะเริ่มต่อว่านะครับ โดยวันนี้เนี่ยคงจะเอาเรื่องราวรวมเกี่ยวกับความรักระหว่างชายชาย10 เรื่องราวนะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่ง 10 เรื่องราวนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินผมเล่าไปบ้างแล้ว หรือว่าไม่ก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้ากลัวใครที่เคยได้ยินเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มความรักระหว่างเว่ยหลิงกงกับหมีจื่อเสียกันนะครับ เว่ยหลิงกงกับหมีจื่อเสียเนี่ยก็จะเป็นคนในยุคสมัยชวนเชียวนะครับ ก่อนราชวงศ์ฉิงเขาจะผนวกแผ่นดินนะครับ สมัยนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่เรียกว่าฮ่องเต้ แต่เขาจะเรียกว่าอ๋องหรือว่ากงต่างๆนะครับ ก็คือชื่อเรียกก็จะต่างๆกันไป โดยคนนี้ก็จะเป็นเว่ยหลิงกงนะครับ เว่ยหลิงกงเนี่ยเขาจะมีชีวิตอยู่ราวๆช่วงปี 540 ก่อนคริสตศักราชจนถึงปี 493 ก่อนคริสตศักราชนะครับ เป็นกษัตริย์องค์ที่ 28 ของแคว้นเว่ยนะครับ เว่ยหลิงกงเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องการชอบผู้ชายนะครับ และหนึ่งในผู้ชายที่เขาชอบนะครับ ที่มีชื่อเสียงสุดๆเลยเนี่ยก็คือระหว่างเขากับหมีจื่อเสียนะครับ ตามกฎหมายของแคว้นเว่ยในสมัยนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ห้ามใช้รถของกษัตริย์โดยพระใจก็คือเขาไม่สามารถใช้ของตัวเองได้ ถ้าเกิดว่าเขาใช้แล้วก็โดนจับได้เนี่ยก็จะโดนตัดขาสองข้างเป็นการลงโทษนะครับ แต่หมีจื่อเสียเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาได้ข่าวว่าแม่ของเขาป่วย ก็เลยแอบใช้รถของฮ่องเต้ออกเมืองเพื่อดูแม่ตัวเอง หลังจากที่กษัตริย์ได้ยินแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ดีจังเลย แล้วก็เป็นคนกตัญญูมากเพราะแม่ของตัวเองก็เลยใช้รถของเราทั้งที่ลืมไปว่ามาจะโดนตัดขานะครับจึงไม่ได้ลงโทษแต่อย่างใดนะครับผมนอกจากนั้นนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาไปเที่ยวสวนผลไม้กับมิจือเสียแล้วก็มิจือเสียกินท้อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยท้อมันอร่อยเหลือเกินก็เลยแบ่งครึ่งหนึ่งให้เว่ยหลิงกงกินนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเว่ยหลิงกงก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดีจังเลยรู้สึกว่าอร่อยก็เลยแบ่งให้เรากินไม่กินคนเดียวจนหมดซึ่งการกระทำนี้เนี่ยก็ได้ถูกใช้เป็นคำเรียกคนรักร่วมเพศระหว่างชายชายในรุ่นหลังว่าแบ่งท้อนะครับผมแต่พอผ่านไปหลายปีนะครับพอมีจือเสียเริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็เริ่มไม่หน้าตาดีเหมือนสมัยก่อนแล้วเนี่ยเว่ยหลิงกงก็รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยไม่ดีเลยเคยแอบใช้รถของเราแล้วก็เอาท้อที่กินเหลือเนี่ยให้เรากินถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่อย่างใดแต่ว่าความรักระหว่างเว่ยหลิงกงเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้รักขนาดนั้นแล้วนะก็ได้ลงโทษของเขาไปด้วยเหตุผลเรื่องที่ว่าเขาทำผิดนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องราวความรักระหว่างเว่ยหลิงกงกับหมีจือเสียที่คนรุ่นหลังจะบอกว่าความรักของการแบ่งท้อนะครับต่อไปนะครับก็คือคู่ของเว่ยอานหลีหวังกับหลงหยางจุนนะครับเว่ยอานหลีหวังเนี่ยคนจีนหลายๆคนเขาจะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ว่าถ้าพูดถึงหลงหยางจุนก็จะหลายๆคนจะรู้จักนะครับเพราะว่าหลงหยางจุนเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของคำว่าหลงหยางจื้อเฮาหรือที่ใช้แทนเรียกความรักระหว่างชายชายนะครับถ้าเกิดว่าบอกว่าใครมีหลงหยางจื้อเฮาเนี่ยก็แสดงว่าคนนั้นชอบผู้ชายด้วยกันนะครับซึ่งเว่ยอานหลีหวังเนี่ยก็อยู่ในสมัยจ้านกัวนะครับเป็นกษัตริย์องค์ที่6ของแคว้นเว่ยโดยความรักระหว่างเว่ยอานหลีหวังกับหลงหยางจุนเนี่ยได้ถูกบันทึกไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์นะครับโดยในบันทึกจ้านกัวเช่อตอนเว่ยเช่อเนี่ยก็เขียนว่ามีวันหนึ่ง หลงหยางจุนเนี่ยไปตกปลากับเว่ยหวังนี่แหละพอตกปลาได้10ตัวแล้วเนี่ยอยู่ๆหลงหยางจุนก็รู้สึกเศร้าขึ้นมานะครับเว่ยอานหลีหวังก็ถามหลงหยางจุนว่าทำไมอยู่ๆก็เสียใจหลงหยางจุนตอบว่าตอนแรกที่ได้ปลาก็ดีใจอยู่หรอกแต่พอได้ปลาใหญ่แล้วเนี่ยก็ได้ปล่อยปลาเล็กทิ้ง ก็เลยนึกถึงตัวเองนะครับว่าในโลกนี้มีคนดีหน้าตาดีตั้งเยอะตอนนี้เว่ยหวังชอบเรามากแต่ถ้าเกิดว่าอนาคตได้คนที่ดีกว่าล่ะเดี๋ยวฉันก็จะเหมือนปลาเล็กๆเหล่านี้ที่โดนทิ้งหลังจากที่เว่ยหวังได้ยินอันนี้นะครับก็ได้ออกคำสั่งนะครับว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดใครแนะนำคนหน้าตาดีให้เขารู้จักอีกว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะฆ่าล้างตระกูลนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือความรักระหว่างเว่ยอานหลีหวังกับหลงหยางจุนนะครับคนที่3นะครับคนนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็น ไบเซ็กชวลนะครับก็คือจักรพรรดิฮั่นเกาจู่เหลียวปังนะครับหรือว่าผู้เปิดราชวงศ์ฮั่นนะครับซึ่งในหนังสือจื้อจื้อทงเจี้ยนนะครับเคยมีบันทึกไว้นะครับว่าเหลียวปังเนี่ยเคยบอกว่าตัวเองป่วยก็เลยปิดประตูไม่ออกไปไหนนะครับจนมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนนั่งคนหนึ่งมีเรื่องราวที่ต้องด่วนที่จะต้องรายงานนะครับก็เลยเข้าไปห้องเหลียวปังโดยไม่ได้ขออนุญาต พอเปิดประตูเนี่ยก็เจอเหลียวปังเนี่ยนอนอยู่บนเตียงแล้วก็นอนทับขันที่คนหนึ่งที่ชื่อว่าจี้หรูอยู่นะครับซึ่งเขากำลังทำอะไรอยู่ก็ขอไม่เล่านะครับผมโดยหลังจากนั้นนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ายินหรือเปล่าในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับมีฮ่องเต้20 กว่าองค์นะครับที่มีชายคนโปรดของตัวเองซึ่งคนต่อไปนะครับคนที่4ก็คือจักรพรรดิจากราชวงศ์ฮั่นเหมือนเดิมนะครับก็คือจักรพรรดิฮั่นอู่เหลียวเช่อนะครับเป็นจักรพรรดิองค์ที่7ของราชวงศ์ฮั่นตะวันตกเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นคนที่มีความรสนิยมที่ชอบผู้ชายเช่นกันนะครับอย่างเช่นคนที่โตมาด้วยกันกับเขาหานเยียนนะครับก็เป็นเรื่องราวที่มีชื่อเสียงนะครับซึ่งตอนที่สมัย จักรพรรดิฮั่นอู่เนี่ยเขายังเป็นเจ้าตงหวังนะครับหานเยียนกับเขาเนี่ยก็ได้เรียนหนังสือด้วยกันนะครับแล้วก็สนิทสนมด้วยกันนะครับจนเขาได้ขึ้นเป็นรัชทายาทนะครับก็ยิ่งสนิทกันนะครับโดยหานเยียนเนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่องขี่ม้ายิงธนูแล้วก็เป็นคนประจบเก่งนะครับหลังจากที่เหลียวเช่อได้ขึ้นครองราชย์นะครับอยากจะไป อบรบนะครับหานเยียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับพวกอาวุธต่างๆหรือว่าการทำสงครามต่างๆของฝั่งศัตรูนะครับพอจักรพรรดิฮั่นอู่ถามเขาเขาก็สามารถตอบได้ตลอดนะครับอาจจะเพราะเหตุนี้แหละทำให้เขาเนี่ยยิ่งได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้นะครับผมจนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่จักรพรรดิฮั่นอู่กับ จังตูหวังที่เป็นน้องชายของจักรพรรดิฮั่นอู่ว่านัดกันไป ทำกิจกรรมล่าสัตว์ในป่านะครับโดยจักรพรรดิฮั่นอู่เนี่ยให้หานเยียนไปก่อนโดยจังตูหวังเนี่ยตอนแรกเห็นขบวนขนาดนี้นึกว่าจักรพรรดิฮั่นอู่มานะครับจึงมีการคุกเข่าลงแล้วก็ทำความเคารพแบบว่ารับเสด็จนะครับแต่ว่าพอพบว่าเป็นหานเยียนนะครับแล้วก็หานเยียนก็ไม่เหลียวแลเลยแบบว่าผ่านไปตื้อๆเลยจังตูหวังก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกดูหมิ่นนะครับก็เลยไปหาไทเฮาร้องไห้จึงทำให้ไทเฮาเนี่ยเกลียดหานเยียนมากนะครับนอกจากนั้นนะครับหานเยียนยังไม่รู้สึกพอนะครับ นอกจากที่จะเข้าแปลว่าตื่นนอนโอ้กินอยู่กับฮ่องเต้แล้วเนี่ยยังเข้าออกห้องนอนของฮ่องเต้ตามอำเภอใจนะครับจนมีอยู่ครั้งหนึ่งไทเฮาเนี่ยก็ได้หาเหตุผล ในการประหารชีวิตของเขาทิ้งนะครับถึงแม้ว่าจักรพรรดิฮั่นอู่ได้ขอร้องแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับคู่ต่อไปที่ผมจะเล่าเนี่ยเป็นคู่ที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับซึ่งคล้ายๆกับหลงหยางจื้อเฮานะครับ คู่นี้ก็ได้มีสร้างคำหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าต้นเซี่ยวจื้อพี่ก็จะแปลว่า ความนิยมเกี่ยวกับการตัดแขนเสื้อนะครับซึ่งถ้าเกิดพูดถึงการตัดแขนเสื้อเนี่ยหลายๆคนอาจจะ เคยได้ยินหรือคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับใช่ครับผมอันนี้ก็คือความรักระหว่างจักรพรรดิฮั่นไอนะครับผมซึ่งจักรพรรดิฮั่นไอเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องการที่เขาเป็นเกย์นะครับแล้วก็คู่ของเขานะครับก็คือต่งเสียนนะครับโดยจริงๆจักรพรรดิฮั่นไอกับต่งเสียนเนี่ยเขารู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่ก็ได้ห่างไปสักพักนะครับจนโตมาเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่จักรพรรดิฮั่นไอกำลังกลับวังของตัวเองหลังจากที่ประชุมกับคนดังเสร็จก็ได้เจอคนหนึ่งนะครับก็ถามว่านี่คือใครเขาก็บอกว่าเป็นต่งเสียนหรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่ครับเขาก็เป็นต่งเสียนซึ่งพอจักรพรรดิฮั่นไอมองเขาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยพอโตมาเนี่ยต่งเสียนเนี่ยสวยกว่าผู้หญิงอีกก็เลยให้เขาอยู่ข้างตัวเองนะครับนอกจากนั้นนะครับต่งเสียนไม่ใช่แค่หน้าตาสวยเหมือนผู้หญิงแต่เขานิสัยท่าทางต่างๆก็เหมือนผู้หญิงเช่นกันนะครับโดยเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงที่สุดระหว่างสองคนนี้นะครับก็คือเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับตัดแขนเสื้อนะครับเรื่องมีอยู่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยจักรพรรดิฮั่นไอกับต่งเสียงกำลังนอนหลับด้วยกันอยู่แบบว่านอนกลางวันเนี่ยพอจักรพรรดิฮั่นไอเนี่ยจะตื่นขึ้นมาเพื่อทำธุระใช่ไหมแต่พอหันไปเนี่ยพบว่าต่งเสียงนอนทับแขนเสื้อตัวเองอยู่นะครับเพื่อไม่ให้ต่งเสียนตื่นแล้วเนี่ยเขาก็เลยใช้มีดนี่แหละตัดแขนเสื้อของตัวเองเพื่อตื่นขึ้นมานะครับจนทุกวันนี้เนี่ย การตัดแขนเสื้อก็เป็นคำที่ใช้เรียกเกี่ยวข้องกับความรักระหว่างชายชายนะครับต่อไปคู่ต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นคู่ที่6กับคู่ที่7จะนับรวมกันนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นฮ่องเต้ทั้งคู่เลยคนหนึ่งก็คือเฉียนฉิงชื่อจู่กับอีกคนหนึ่งก็คือจักรพรรดิซีเยี่ยนเวยนะครับโดยเฉียนฉิงชื่อจู่เ宣昭皇帝เขาอยู่ในสมัยตงจิ้ง16国นะครับหรือว่า16รัฐนะครับผม ในช่วง ปีคศ357ถึง385นะครับโดยคู่ของเขาเนี่ยก็คือมู่หลงชงนะครับผมเป็นคนเซียนเปโดยจริงๆแล้วเรื่องราวของสองคนนี้ผมไม่ถือว่าเป็นความรักนะครับมันเป็นการกดขี่ข่มเหงมากกว่าเนื่องจากว่าฝูเจียนเนี่ยเขาก็ได้กำจัดราชวงศ์เฉียนเยี่ยนของมู่หลงชงนะครับแล้วก็ได้บังคับให้มู่หลงชงกับพี่สาวของมู่หลงชงเนี่ยให้มาปฏิบัติรับใช้ตัวเองนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องคู่นี้เนี่ยหน้าตาดีทั้งคู่นะครับ จึงได้รับใจของฮ่องเต้ไปเต็มๆเลยคือฮ่องเต้ชอบสองคนนี้แต่สองคนนี้อาจจะไม่ได้ชอบฮ่องเต้กลับนะเนื่องจากว่าโดนบังคับให้เข้าวังรับใช้เขานะครับจน มีวันหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าสองคนนี้ ทำให้คนอื่นในวังไม่ได้รับความโปรดปรานเลยจึงมีคนขอร้องให้ส่งมู่หลงชงเนี่ยออกไปนอกวังพอหลังจากมู่หลงชงออกไปนอกวังไม่กี่ปีนะครับมู่หลงชงก็มีการยกทัพขึ้นมาก่อกบฏนะครับทีนี้ฝูเจียนเนี่ยก็ไม่ได้โทษเขานะกลับส่งเสื้อผ้าให้เขานะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันรักเธอขนาดไหนดูจากเสื้อผ้าตัวนี้สิทำไมเธอยังก่อกบฏล่ะแต่มู่หลงชงก็บอกว่าฉันอยากได้ประเทศมากกว่าฉันไม่ได้รักเธอเลย เธอเอาบัลลังก์ให้ฉันซะดีๆเผื่อฉันจะไม่ลงโทษเธอหนักนะครับหลังจากที่ฝูเจียนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโกรธมากนะครับว่ารู้อย่างนี้ก็ฆ่าตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ซึ่งกันและกันนะครับและสุดท้ายนะครับมู่หลงชงก็ชนะนะครับคนต่อไปนะครับก็คือจักรพรรดิเฉินเหวินในราชวงศ์เหนือใต้นะครับ จักรพรรดิเฉินเหวินเฉินเชี่ยนเนี่ยก็มี ผู้ชายที่เขาชอบเป็นคนที่มีชื่อเสียงเหมือนกันชื่อว่าหันจื่อเกานะครับโดยหันจื่อเกาเนี่ยหน้าตาดีมากเลยนะครับดีจนทำให้เขารอดชีวิตมาได้หลายๆครั้งนะครับเนื่องจากว่าพอมีพวกทหารก่อกบฏเนี่ยกำลังจะฆ่าเขาก็ตะลึงความสวยของเขาจนไม่อยากจะฆ่าเขานะครับจนมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปเจอกับเฉินเชี่ยนนะครับเฉินเชี่ยนเห็นหน้าตาของหันจื่อเกาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าตาดีมากเลยอ่ะก็เลยถามว่าอยากรวยไหมอยากใช้ชีวิตดีไหมไปกับฉันสิฮันจื่อเกาก็เลยไปกับเขานะครับก็เป็นหลวนถงของเขานะครับไปไหนมาไหนไปด้วยกันนะครับโดยเฉินเชี่ยนเนี่ยเป็นคนที่โมโหร้ายนะครับโกรธง่ายนะครับแล้วก็ถ้าว่าใครที่ทำให้เขาโมโหเนี่ยเขาก็จะกัดฟันเลยแล้วก็เหมือนจะกินคนเข้าไปทั้งคนนะครับแต่พอเขาเจอฮันจื่อเกานะครับเขาก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยก็คือเจอฮันจื่อเกาทีไรนะครับเขาก็จะหายโกรธทันทีนะครับโดยเฉินเชี่ยนเคยบอกกับฮันจื่อเกานะครับว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยมีโงเ่เฮงที่เป็นฮ่องเต้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จริงนะครับฉันจะแต่งตั้งคุณให้เป็นฮวางเฮาเลยก็แสดงถึงความรักระหว่างสองคนนี้นะแต่หลังจากที่เขาขึ้นครองราชย์จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้แต่งตั้งฮันจื่อเกาเป็นฮวางเฮานะครับแค่แต่งตั้งให้เขาเป็นแม่ทัพคนหนึ่งนะครับหลังจากที่เฉินเชี่ยนเสียชีวิตลงฮันจื่อเกาก็ได้ถูกใส่ร้ายแล้วก็ถูกประหารชีวิตในอายุเพียงแค่30ปีนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาในสมัยราชวงศ์หมิงบ้างนะครับราชวงศ์หมิงเนี่ยก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับที่โปรดปรานผู้ชายก็คือ จักรพรรดิหมิงหวู่นะครับซึ่งจักรพรรดิหมิงหวู่เนี่ยหรือว่าจูโฮเจ้าเนี่ยเป็นจักรพรรดิองค์ที่10ของราชวงศ์หมิงก็เป็นจักรพรรดิที่มีชื่อเสียงเรื่องความหื่นบ้ากามนะครับโดยเขาไม่ใช่เพียงแค่รักผู้หญิงอย่างเดียวเขายังชอบขันทีนะครับโดยในปีที่2ของเจิ้งเต๋อเนี่ยเขาได้สร้างห้องห้องหนึ่งหรือว่าสถานที่ที่หนึ่งชื่อว่าเป้าฝังนะครับโดยในเป้าฝังเนี่ยเขาจะรวบรวม ผู้ชายหรือว่าคันที่หน้าตาดีๆไว้เยอะแยะนะครับ และเฉียนหนิงก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยมักจะมีเรื่องราวที่ว่า จากพระหมิงอู่เนี่ยเมาแล้วก็นอนหนุนตักขาของเฉียนหนิงนอนนะครับผม ทีนี้เนี่ยมันถึงขั้นที่แบบว่าคนดังต่างๆ ถ้าอยากรู้ว่าฮ่องเต้ไปไหนเนี่ยก็แค่ไปดูว่าเฉียนหนิงไปไหน เขาก็จะรู้ว่าฮ่องเต้ไปไหน และตอนหลังนะครับก็มีคนใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่าเจียงปินนะครับ มาแย่งความรักลบของเฉียนหนิงไป แต่สุดท้ายสองคนนี้ก็จบไม่ดีนะครับ เหมือนกับว่าแข่งแย่งกันแล้วสุดท้ายก็โดนประหารชีวิตทั้งคู่นะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับ เขาไม่ได้เป็นฮ่องเต้แต่เขาเกือบได้เป็นฮ่องเต้ก็คือรัชทายาทนะครับของหลี่ซื่อหมิงนะครับหลี่เฉิงเฉียน หลี่เฉิงเฉียนเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่หาทำนะครับ จริงๆเขาก็น่าจะได้ขึ้นครองราชย์ไม่ใช่หลี่จื้อนะครับ แต่เนื่องจากว่าเขาหาทำนี่แหละ เขาทำหลายๆอย่างที่มันสุดท้ายก็ทำให้เขาเสียราชบัลลังก์ไปเนาะ โดยหลี่เฉิงเฉียนเนี่ยเขามีคนหนึ่งที่เขาโปรดปรานมากชื่อว่าเฉิงซิงนะครับเฉิงซิงเนี่ยเขาเป็นคล้ายๆกับว่าคนที่เล่นดนตรีในวังนะครับ เป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็เก่งเรื่องร้องเต้นรำนะครับทำให้หลี่เฉิงเฉียนพอเห็นแล้วเนี่ยก็โปรดปรานมากไปไหนมาไหนก็อยู่ด้วยกันนะครับ หลังจากทางไท่จงได้ยินเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่โอเค ก็ประหารชีวิตนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลเนี่ยที่ทำให้หลี่เฉิงเฉียนก่อกบฏพ่อตัวเองเนาะ หลังจากนั้นนะครับผม หลังจากที่เฉิงซินถูกประหารชีวิตแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าหลี่เฉิงเฉียนรักเฉิงซินมากก็เลยมีการสร้างห้องเล็กๆนะครับ เอาไว้บูชาเอาไว้ใส่แบบว่าไปหาทุกวันทุกวันร้องไห้นะครับ จนแบบว่ารู้สึกแค่นี้ก็ยังไม่พอ ก็ได้สร้างสุสานเล็กๆให้เขานะครับ เพื่อเป็นการระลึกถึงเขานะครับ นอกจากความรักที่ถูกบันทึกไว้แล้วเนี่ยจริงๆ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ก็มีนะครับ ในแถบภาคใต้ของจีน ก็จะมีวัฒนธรรมหนึ่งเรียกว่าชี่兄弟นะครับ หรือว่าพี่น้องสัญญา โดยชี่兄弟เนี่ยถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายกลายเป็นชี่兄弟แล้ว ก็จะอยู่กันเหมือนสามีภรรยาเลย แล้วก็ครอบครัวทั้งคู่นะครับ เวลาสมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งเขาจะแต่งงานนะครับ ก็จะออกเงินช่วยออกเงินช่วยนู่นนี่นั่นได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคู่นี้เขาจะจบลงโดยฝ่ายผู้ชายที่คนโตเนี่ยเขาแต่งงาน แต่บางคู่เขาก็อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆนะครับผมและในสมัยนั้นเนี่ยการที่ผู้ชายสองคนยืนจับมือกันบนท้องถนนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนตอนที่สมัยวัฒนธรรมตะวันตก หรือว่าศาสนาคริสต์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับทำให้คนรุ่นหลังเริ่มรู้สึกว่าการรักเพศเดียวกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่บาปแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนั่นเองนะครับ และอันนี้ก็คือเรื่องราวความรักชายชายในยุคจีนโบราณ แล้วก็ รวมไปถึงประเพณีบางอย่างเนาะที่ผมเล่าให้ฟังข้างต้นนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอผม หรือว่ากด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ เดี๋ยวผมจะออกมาทำเป็นวิดีโอตอบทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ